ยินดีต้อนรับสู่บ้านวันวันครับเพื่อนๆวันนี้แอดวันวันพาทุกท่านมา ร้านเฮือนไม้นะครับเพื่อนๆมาชมบรรยากาศรอบๆมาชมการรีวิวครับ บรรยากาศครับเพื่อนๆรอบๆบ้านเฮือนไม้นะครับว่าเป็นอย่างไร สวยขนาดไหน พาเพื่อนๆไปรับชมครับ ชมต้นไม้ ชมคลองน้ำเป็นธรรมชาติธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ ไปเลยครับเพื่อนๆชมกล้วยไม้สวยๆการตกแต่งประดับประดานะครับ ร้านเฮือนไม้ไปรับชมกันเลยไป การตกแต่งสวนสวยงามครับเพื่อนๆบรรยากาศ รอบๆร้านนะครับ เราตกแต่งได้สวยครับเพื่อนๆ โซนดอกไม้สวยงามมากๆเลยนะครับเพื่อนๆกล้วยไม้ ประดับประดานะครับเป็นโขดหินเป็นน้ำตกเป็นหินย้อย ทำเป็นไอน้ำนะครับเป็นหมอกควันครับเพื่อนๆสวยงามจริงๆครับ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากครับเพื่อนๆกล้วยไม้สวยๆครับ การประดับตกแต่งนะครับบรรยากาศรอบๆร้านนะครับ กล้วยไม้สวยๆกับวิวงามๆ สวยงามมากๆนะครับเพื่อนๆ มุมนี้ก็เป็นไอหมอกนะครับไอหมอกควัน ร้านเขาตกแต่งได้สวยครับเพื่อนๆดูควันนะครับแล้วก็ไอหมอก ปกคลุมนะครับเพื่อนๆ ทำเหมือนเป็นน้ำตกนะครับ กล้วยไม้ก็สวยครับเพื่อนๆสีม่วงอมชมพู สวยงามมากบรรยากาศ วันนี้แอดวันวันพามาเดินรอบๆร้านนะครับ รอบๆร้านว่าเขา ประดับประดาตกแต่งยังไง ให้ร้านอาหาร ได้สวยงามนะครับเพื่อนๆเราไม่ได้เข้าไปข้างใน เราเก็บบรรยากาศรอบๆนะครับ บ้านเฮือนไม้ก็เป็นไม้นะครับเพื่อนๆตกแต่งร้านอาหารเป็นไม้ เป็นร้านเก่าแก่ยังคงความสวยงาม เราอาจจะเคยมานะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ตอนนู้นหลายปีแล้วน่าจะ คนละสีคนละโทนนะครับ ตอนนี้ จะสวยงามกว่าตอนนู้นครับ ร้านติดถนนใหญ่นะครับเพื่อนๆ ดูโขดหินครับเพื่อนๆตกแต่งได้สวยมาก ทำเป็นน้ำตกนะครับไหล เสียงน้ำตกไหลครับเพื่อนๆสวยไปอีกแบบนะครับ โขดหินก็ทำเป็นตะไคร้นะครับเพื่อนๆเกาะ ตามหิน ปล่อยควันนะครับปล่อยหมอกปล่อยควันไอน้ำ บรรยากาศทางเดินครับ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กัน ชมคลิปนี้จบแล้วก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ หายป่วยไวๆ ถ้าไม่สบาย อย่าเจ็บอย่าจน คิดหวังสิ่งใดขอให้สมพรปรารถนานะครับทุกท่าน แอดวันวันก็สรรหาแต่สิ่งดีๆครับเอามาฝากเพื่อนๆพี่ๆป้าๆน้าอาทุกท่าน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กัน ร่มสวยๆนะครับเพื่อนๆ บรรยากาศทางเหนือนะครับ สไตล์ลานนานะครับร้านตกแต่งไว้สวย ชมแบบเป็นธรรมชาติธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ พามาชมความงดงาม ชมธรรมชาติของร้านนะครับ การตกแต่งประดับประดา โขดหินสวยๆน้ำตกไหลแรงโขดหินเป็นตะไคร้ สีเขียวขจีนะครับเพื่อนๆ น้ำตกใสไหลเย็นๆน้ำตกไหลเป็นคลองนะครับผ่านโขดหิน เป็นน้ำตกจำลองนะครับเพื่อนๆตกจำลอง ก็ตกแต่งฐานได้สวยนะครับ ทำให้แบบน้ำตกไหลแรงมาก ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวเซลฟี่ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็ยังเก็บความสวยงามมาฝากเหมือนเดิม ชมธรรมชาติธรรมชาติ ถ้าชมคลิปนี้จบแล้วก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านทำคลิปก็ขอให้ปังๆนะครับ เรายังเดินกันไม่ทั่วนะครับเพื่อนๆ สงสัยต้องต่อ อี พี สองครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ เจอกัน อี พี สอง สวัสดีครับผม